ผมไม่กล้าหยุดคุณเลยอะ
ทำไมครับไม่ห้ามกันหน่อย
ตอนแรกพยายามจะทำตามแล้วแบบ ไม่ไหวอะ <laughs> รอ
คุณน่าจะห้ามหน่อยนะนี่คือร้านเราเป็นร้านกาแฟแต่ผมจะเล่นเพลงนี้ให้ลูกค้าฟัง
คาเฟ่ไงมีดนตรีบ้าง
อ๋อมีดนตรีบ้าง
ใช่ใช่วันนี้มาเปิดรายการก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับผมครูพี่เบิร์ดครับ
ครูพี่มิกครับ
กับรายการ Art Cafe ครับ คาเฟ่ที่จะเสิร์ฟเมนูศิลปะให้น้องๆได้เรียนรู้กันนอกห้องเรียนครับ
สำหรับวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง
ไปดูกันเลยครับ
ที่นี่ไม่ได้มีเพียงการใช้ภาษามือเท่านั้นแต่มีนวัตกรรมการสร้างการเรียนรู้ที่ทำให้เด็กๆที่หูหนวกสามารถที่จะเข้าใจเข้าถึงซึ่งเสียงเครื่องดนตรีได้จากการเรียนรู้เรื่องจังหวะและแรงสั่นสะเทือน
สาวต้องงอยแต่คอยอ้ายเฮ้ต้องงอยแต่คอยอ้าย
เอาอีกเอาอีก
สาวต้องงอยแต่คอยอ้ายเฮ้ต้องงอยแต่คอยอ้ายเฮ้ให้พี่โจกับเพื่อนๆทำด้วยดีกว่า
ทำโบลีนจากจานกระดาษอ๋อนี่นะครับผม
อย่างปู่เองเนี่ยเริ่มเรียนดนตรีไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตีเครื่องดนตรีไทยนี่ขนาดยืนตีกลองทัดเนี่ยกลองใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ตีได้มาตั้งอายุเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
นะหกขวบเจ็ดขวบแล้ว
โอ้โหเคลิ้มเลยมีดนตรีทุกเมนูเลยวันนี้
ใช่วันนี้เป็นเมนูเกี่ยวกับเสียงเลยครับ
ใช่ครับ
มีทั้งแบบดนตรีไทยดนตรีสากลโอ้โหมีทุกแบบเลยวันนี้
ใช่ครับอ่าน้องๆอาจจะงงนะครับว่าทำไมวันนี้เราพูดถึงแต่งานดนตรี
ทั้งที่ความจริงเราเป็นเมนูศิลปะนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าความจริงแล้วดนตรีก็เป็นงานศิลปะประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
ครับผม
และซึ่งเอาจริงเพลงก็คือศิลปะแต่ว่ามีศิลปินบางจำพวกที่เขาเรียกว่า sound art บางทีเขาไม่ได้ใช้ดนตรีออกมาเป็นงานศิลปะนะครับเขาใช้แค่เสียง โอ้มีอีกหลายแบบเลยให้เราสามารถต่อยอดเข้าไปได้อีก
มันลึกซึ้งทุกเรื่องเลยเนาะ
ลึกซึ้งมากๆครับสำหรับเมนูแรกวันนี้เป็นอะไร
เมนูแรกวันนี้จะไปดูแบบน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเขาจะซาบซึ้งในศิลปะด้านดนตรีนี้ยังไงเราไปดูสถานีหุ่นหันษากันเลยครับ
ไปเลยครับ
สถานี หุ่นหันษา
เช้านี้ที่โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรจังหวัดเชียงใหม่ ทีมสถานีหุ่นหันษาได้เดินทางไปพบกับเด็กๆและเยาวชนที่นี่และได้ร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ดีๆโอ้โหน้องๆให้การต้อนรับพี่ๆจากสถานีหุ่นหันษาอย่างอบอุ่นทีเดียว เพื่อนๆเรียกทุกคนไปเคารพธงชาติกันแล้ว ภาษามือเป็นภาษาที่น้องๆที่หูหนวกสามารถใช้สื่อสารกันอย่างคล่องแคล่วด้วยการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ที่นี่ไม่ได้มีเพียงการใช้ภาษามือเท่านั้นแต่มีนวัตกรรมการสร้างการเรียนรู้ที่ทำให้เด็กๆที่หูหนวกสามารถที่จะเข้าใจเข้าถึงซึ่งเสียงเครื่องดนตรีได้จากการเรียนรู้เรื่องจังหวะและแรงสั่นสะเทือน
เด็กๆทุกคนในโรงเรียนนี้ ได้ยินเสียงน้อยมากสำหรับคนหูตึง และก็คนหูหนวกนี่คือไม่ได้ยินเสียงเลย แต่เราจะให้เด็กฝึกจับจังหวะ และรู้เรื่องของจังหวะ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนอย่างเช่น เด็กประถม เด็กประถมก็จะเล่นดนตรีบำบัด ซึ่งดนตรีบำบัดเนี่ยเด็กๆก็จะเอาสิ่งของรอบตัวมาเคาะมาทำเพื่อให้เกิดจังหวะ เพื่อให้ ได้ได้เรียนรู้ในเรื่องของเสียง เป็นการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพทางการได้ยินค่ะ
ดนตรีบำบัดเป็นกิจกรรมที่เด็กๆชื่นชอบจากการได้ลองเคาะสิ่งของและเครื่องดนตรี การปลุกเร้าด้วยการเคาะสลับกันรู้จักการตีจังหวะสอดรับกันทำให้เด็กๆเข้าใจว่าดนตรีหรือเสียงเพลงคือการบรรเลงร่วมกันอย่างมีจังหวะรับส่ง โอ้โหมีการเล่นละครประกอบการเคาะจังหวะดนตรีด้วยเก่งจริงๆเลย ลองเล่นดนตรีบำบัดแล้วมาลองฟังน้องๆเล่นดนตรีกันจริงๆเลยดีกว่า
มาใช้ประโยชน์ได้หมด
แรงสั่นสะเทือนของการตีร่วมไปกับลีลาที่ออกมาอย่างงดงามนั้นทำให้น้องๆสามารถที่จะเล่นดนตรีได้อย่างสวยงามทีเดียว
เห็นไหมครับแม้เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับผม
ครับผม
เขาก็ยังสร้างเสียงดนตรีให้เราได้ยินได้
อืม
แม้เขาจะไม่ไม่ได้ยินเสียงตรงที่เขาสร้างเสียงขึ้นมาหรอกแต่ว่าเราสามารถได้ยินเป็นบทเพลงได้จากท่าทางของเขาที่เขาทำ
มันก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เขามีความสุขนะครับ
ใช่แล้วเราก็อิ่มเอมใจด้วย
ใช่ครับ
ซึ่ง ต้นกำเนิดของดนตรีแล้วก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบธรรมชาติสังเกตไหมครับว่าเสียงเครื่องดนตรีบางชนิดเฮ้ยเสียงเหมือนแมลงเลยเสียงเหมือนแมลงตัวเล็กๆหรืออะไรเงี้ย
อืม
เหมือนจักจั่นหรือว่าเสียงบางอันใหญ่เหมือนฟ้าผ่าเลยเสียงกลองที่ตีปุ้งหรือ ฉาบอันใหญ่ๆ
อืมทำอืม
ก็จะเฮ้ยโอ้เหมือนเสียงฟ้าผ่ามนุษย์ก็จะสังเกตก่อนว่าธรรมชาติเสียงเนี้ย มันให้ความรู้สึกอะไร อย่างเช่นเสียงฟ้าผ่าปึ้งเราทำรู้สึกตกใจหรือว่าเสียงของการตกกระทบกันซ้ำๆอย่างเช่นม้าวิ่ง
อืม อืม
หรือว่าฝนตก
อืม อืม
ทำให้รู้สึกเหมือนเฮ้ยตื่นเต้นหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมา adapt กลายเป็นเครื่องเคาะจังหวะบ้าง
อืม
อ่าเป็นกลองรัดจังหวะการตีกลองแบบรัวทำให้รู้สึกตื่นเต้นหรือว่าตีช้าๆเนิบๆทำให้รู้สึกว่า สงบ
อืม
เหมือนของญี่ปุ่นสังเกตไหมครับที่เวลานักบวชเขาเคาะ
ปอง
ป้องป้องป้องอ่าให้มีความต่อเนื่องทางทางจังหวะโดยที่ไม่เร็วจนเกินไปทำให้รู้สึกสงบอะไรอย่างนี้
ปอง นี่ผมพยายามนึกภาพตามที่แบบว่าเวลาลมผ่านอะไรแคบๆแบบซอกหินอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเสียงหวีดๆเนี่ยมันก็กลายมาเป็นแบบอุปกรณ์บางอย่างเออ
ซึ่ง อ่า เครื่องเป่าใช่เพราะว่า มนุษย์ก็มีการสังเกตว่าเฮ้ยถ้าลมผ่านช่องแคบมันจะเกิดเป็นเสียง
อ๋อ
ยิ่งแสดงว่ายิ่งรูเล็กมากอาจจะเป็นเสียงที่แหลมขึ้นหรือว่า
อืม
รูใหญ่ขึ้นจะเป็นเสียงที่ทุ้มขึ้น
อืม
ก็จะมีเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นมาหลายรูปทรงหลายเสียงทำให้มีเครื่องดนตรีมากยิ่งขึ้นเครื่องดนตรีที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็อาศัยจากเนี่ยแหละครับสิ่งที่มนุษย์สังเกตในอดีตเลยว่าอะไรมันสามารถให้เสียงแบบไหนได้บ้างแล้วก็ต่อยอดออกมาเป็นเครื่องดนตรีวัฒนธรรมก็จะมีแตกต่างกันอย่างเช่นเครื่องดนตรีเราจะสังเกตว่ามีเครื่องดนตรีที่หน้าตาคล้ายๆกันในแต่ละประเทศ ซึ่งมันอาจจะเกิดพร้อมๆกันก็ได้หรือบางอันอาจจะเกิดก่อนแล้วก็มีการประยุกต์ไปใช้อะไรอย่างนี้เป็นวัฒนธรรมร่วมใช่ครับซึ่งเครื่องดนตรีก็มีใช้แม้กระทั่ง
ให้เหมาะกับวัฒนธรรม ใช่ครับ
ความเพลิดเพลินบันเทิงหรือว่าในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาก็มี
อืม จากประสบการณ์ที่สังเกตได้อะตัวเครื่องดนตรีหรือว่าตัวดนตรีเองเนี่ยก็จะแบบบ่งบอกเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะครับคือเราได้ยินเลยว่ามาแนวเนี้ยก็จะเป็นดนตรีไทยแล้วก็จะเป็นดนตรีสากลอะเราเราเรารู้อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็จะมีเอกลักษณ์ของแบบว่าแต่ละประเทศถ้าเกิดเป็นแบบเป็นดนตรี โบราณโบราณอะไรเงี้ย
อืมอาจจะเป็นเครื่องเคาะปึ้งปังปึ้งปังอาจจะนึกถึง primitive ก็คือพวกดนตรีชาวเผ่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่า ครับผม
มาถึงเมนูที่สองของเรากันแล้วนะครับผมเมนูนี้เราจะไปทำเครื่องดนตรีกัน
ครับผม เครื่องดนตรีอะไรครับ
เครื่องดนตรีที่ว่านั้นคือแทมบูรีนครับ
แทมบูรีนเป็นเป็นยังไงอะครับ
ที่มันจะเป็น อาจจะเป็นรูปทรงกลมๆหรืออาจจะเป็นครึ่งวงกลมแล้วมันก็จะมีเหมือนเหล็กประกบกันหลายๆอันหลายๆอันครับที่เวลาเคาะ
อ๋อเหมือนฉิ่งเล็กๆนะอ๋อ
ใช่แล้วก็เคาะแชบแชบ
อ๋ออ๋อที่เขาเป็นเคาะจังหวะอ่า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 นึกออกนึกออกนึกออกที่แบบใช้อีกมือหนึ่งอ่าพอจะนึกออกแล้วครับงั้นเราไปดูพี่โจกับน้องเคที่ไปดูการตกแต่งแทมบูรีนจากจานกระดาษด้วยนะเราไปดูกันว่าเขาสองคนเนี่ยจะทำแทมบูรีนได้แบบทั้งน่ารักทั้งเสียงเพราะขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
อ่าใช่แล้ว อืม อืม ไปเลยครับ
สอนศิลป์
สาวต้องคอยแต่คอยอ้ายเฮ้ต้องคอยแต่คอยอ้ายสวัสดีค่ะพี่โจและเพื่อนเพื่อน
ไอ้สนุกสนุกเอาอีกเอาอีก
สาวต้องคอยแต่คอยอ้ายเฮ้ต้องคอยแต่คอยอ้ายเฮ้ต้องคอยแต่คอยอ้ายเต้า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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันสนุกขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
มันทำไมมันเพลิดเพลินขนาดนี้
แต่ว่ามันจะสนุกมากกว่าถ้าเกิดว่ามีอันเนี้ยหลาย ๆ อันนะคะ
อ๋อ นี่คือเหมือนกับตอนนี้เฮที่อยู่มีคนเดียวมันกุ้งกิ้งแค่คนเดียว
ใช่
พี่โตไม่มี
ให้พี่โจกับเพื่อนๆทำด้วยดีกว่า
ทำโบลีนจากจานกระดาษอ๋อ นี่นะครับผมมันเลิศมากนะที่แคทที่ทำออกมาได้ขนาดนี้อย่างนี้เนี่ยเอาสอนหน่อยสิทำยังไงอะ
โอ้ได้เลยค่ะก่อนอื่นก็ใช้จานกระดาษอันนึงค่ะ
ของเคที่ใช้อันนึงเหรอของพี่โจใช้สองอันสองอันประกบกันอย่างนี้เลยหนึ่ง
ว้าว
พี่โจก็จะมีเศษกระดาษเหลือใช้มาขยำใส่ไว้อย่างนี้
เคที่ก็มีค่ะ
เคที่ก็มีขยำเหมือนกันเหรอ
เคที่ก็มีกระดาษเหมือนกันค่ะ
เศษกระดาษเหลือใช้นะจริงๆถ้าน้องอยากจะให้มันพองๆป่องๆมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ของพี่โจก็สักสองแผ่นแล้วกันนะแล้วก็แล้วก็ประกบติด พี่โจก็มีอันที่กาวแห้งแล้วแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมมีทำรอไว้แล้วนะครับผมที่ติดกาวเรียบร้อยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
เคที่ก็มีค่ะนี่
พี่โตก็จะมาระบายสีกันสีน้ำตาลอ่อนนะครับแดงหนึ่งเหลืองหนึ่งขาวสองน้ำเงินหนึ่งส่วน
เคที่ก็ใช้เป็นสีไข่ไก่แบบนี้นะคะส่วนผสมก็คือแดงหนึ่งเหลืองหนึ่งขาวสามค่ะ
มีกระดิ่งด้วยใช่ไหม
แมนค่ะ
อ่ามีกระดิ่งอยู่ในแทมโบลีนนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกำหนดจุดเดี๋ยวพี่โตกำหนดจุดอีกฝั่งหนึ่งให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม เอาละพอเสร็จเรียบร้อยทาสีทั้งสองด้าน มาร์กจุดไว้แล้วก็ไปเจาะรูครับผม ออกมาเป็นแบบนี้
นี่ค่ะ
ก่อนที่จะไปใส่กระดิ่งเป็นแทมเบอรีนเนี่ยก็ตกแต่งไปก่อนแล้วกันนะครับผมปากกาเมจิกของพี่โจก็เป็นหน้าคนบ้างดีกว่า
เคที่จะทำเป็นแบบหน้าของเคที่ค่ะในเวอร์ชันแบบผมหยักๆค่ะ ขอยืมสีน้ำตาลมาระบายเป็นผมหน่อยค่ะ
น้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลแบบหน้าค่ะ
อ๋อน้ำตาลนี้เหรอสีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาเลย
ขอบคุณค่ะ
จากกระดาษสีขาวมานะครับผมเดี๋ยวจะมาแปะให้กลายเป็นปากแบบตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ตา
โอเคค่ะพอเคที่ระบายผมด้านนี้เสร็จแล้วนะคะเคที่ก็จะตกแต่งหน้าค่ะแล้วก็รอให้แห้งจากนั้นก็ทำอีกด้านหนึ่งค่ะ
อ่านะครับตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วาดตานะครับ เป็นคนปากกว้าง
ต่อไปเคที่ก็จะทำเป็นแก้มน่ารักน่ารักค่ะ
อันนี้พี่โตเติมผมบ้าง อ่ะงั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะให้มาดูการร้อยกระดิ่งเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะกระดิ่งมาใช้ตรงนี้นะครับเราใช้กับลวดกำมะหยี่ครับเริ่มจากการร้อยเข้ามาเลย
อืม
แล้วก็มัดปมอย่างนี้นะครับ ขมวดปลาย แล้วหลังจากนั้นครับ ม้วนมา แทงจากข้างล่างขึ้นมา ข้างบน ร้อยกับกระดิ่ง ทำแบบนี้วนไปจนรอบเลยนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของลวดกำมะหยี่นะครับคือพอเมื่อมันจบเส้นแบบนี้นะครับผมเราสามารถนำมาอีกเส้นหนึ่งนะครับมาต่อกันโดยการพันกันแบบนี้เลย
เคที่จะเสร็จแล้วนะคะพี่โจ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าของพี่โตก็เดี๋ยวเหลือการตกแต่งในรายละเอียด อีกด้านหนึ่งของเคที่เนี่ยทำเสร็จหมดแล้วใช่ไหมทั้งสองด้านใช่ไหมของพี่โตก็ยังเหลือหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับเอาตกแต่งนะครับผมให้เสร็จเรียบร้อยของพี่โตก็จะเป็นแนวแบบคล้ายๆอ่า
ค่ะ
แทมโบลีนแทมโบลีนชนเผ่าหน่อยอีกด้านหนึ่งเป็นแนวตกใจแว่
เงาะป่าเงาะป่า เฮ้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 
เฮ้ เฮ้
เฮ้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 โปร่งโปร่งโปร่ง
เฮ้ อ้าว
อืมน่ารักมากเลยนะครับผมเขาก็ฉลาดในการใช้เลือกอุปกรณ์มาใช้เนอะเพราะแทมบูรีนจริงๆแล้วเขาต้องเอาแผ่นเหล็กซ้อนกันแผ่นเล็กๆหลายๆแผ่น
ไอ้ตรงที่มันเกิดเสียงเนาะใช่
ใช่ก็คือการกระทบกันของแผ่นโลหะทำให้เกิดเสียงเวลาเราเคาะแต่อันนี้เขาไม่สามารถหาแผ่นโลหะ จำนวนมากขนาดนั้นได้
อ่า
ใช่แล้วมันก็ทำยากก็เลยเอากระดิ่งมาใช้แทนเกิดเสียงได้เหมือนกันแต่ว่าเสียงอาจจะไม่ไม่ใช่แบบแทมบูรีนจริงๆแต่อันนี้ก็เป็นเสียงกระดิ่ง
อ่า อ่าใช่ครับ อืม
ซึ่งสามารถให้ให้จังหวะได้เช่นเดียวกัน
อ่า
แล้วก็มีการตกแต่ง พวก
เออ
พี่โจก็ทำเป็นรูปหน้าหน้าคนป่า
ดัดฟันอ่า
ดัดฟันน้องเคที่ก็ทำหน้าเป็นหน้าน้องเคที่
อ่า
แต่ว่าพอทำแล้วเออน่ารักออกมาน่ารัก
เออครับผม
ซึ่งเครื่องดนตรีเห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้เอ่อของรอบตัวเรามาทำเครื่องดนตรีได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคาะหรือเรียกว่า
อืม
percussion
อืม
ก็คือเคาะเพื่อเพื่อทำจังหวะเรื่องของเครื่องดนตรีจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปะอย่างเดียวครับเขาก็จริงๆแล้วจุดกำเนิดมันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
อืม
คือเราจะเลียนแบบเสียงชนิดนี้ชนิดนี้ด้วยวิธีไหน
อืม
อย่างเช่นการจะทำเสียงกีตาร์ไม่ใช่แบบอยู่ๆเราก็จะ สามารถเอาเอ็นมาขึงแล้วก็ดีดเป็นโน้ตได้เลยมันต้องมีการศึกษาว่าระยะห่างของคอกีตาร์คือ fret fret ในคอกีตาร์
อืม
ว่าเราต้องห่างขนาดไหนเพื่อให้เป็นโน้ต แบบไหนห่างเท่านี้เพื่อเพื่อเป็นโน้ตโดฟาอะไรอย่างนี้เรียงกัน
อืม ตัวแล้วตัว body ก็ทำให้เสียงมันเกิดออกมาใช่ไหม
ใช่ตัว body ที่ต่างกันไปเสียงก็ได้เสียงที่ต่างกันจะสังเกตว่า
อืม
กีตาร์โปร่งก็จะมี
อืม
body ที่โปร่งดูเหมือนใหญ่แต่ข้างในกลวงเห็นไหมครับว่า ตรงนี้ มันกลวง
อืม
ข้างใน
ข้างในมันกลวง
ข้างในมันกลวงหมดเลย มีรูเพื่อเวลาดีด มันจะเกิดการสั่นของเสียงของสายพวกนี้ แล้วสะท้อนเข้าไป แล้วก็สะท้อนกลับออกมา ทำให้เสียงมันดูกังวานขึ้น จะสังเกตว่ากีตาร์โปร่งยิ่งตัวใหญ่มาก
ๆอืม
เสียงมันก็จะยิ่งดังขึ้น
อืม
เราจะสังเกตได้ว่า อ้าว แล้วทำไมกีตาร์ไฟฟ้าถึงมีเสียงได้
อืมเออใช่ทำไมครับ
กีตาร์ไฟฟ้าจะไม่มีเรื่องของความโปร่งของเนื้อ body ใช่มันตัน
มันตันเลยอะอืม
แต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าปิกอัพ
ปิกอัพ
ใช่ ที่ไม่ใช่รถนะ
<laughs>
<laughs> มีปิกอัพก็คือตัวตัวขยายเสียงออกไป
อาครับ
เหมือนเช่นเดียวกับไมโครโฟน เหมือนไมโครโฟนเลย
อา
มันจะคอยซับเสียงแทนที่มันจะเป็นรู แต่ว่ามันเป็นเหมือนซับเสียงเข้าไปในในตัวปิกอัพที่เป็นวงจรอันนั้น แล้วก็ขยายออกไปผ่านไปออก
อา
amplifier ก็กลายเป็นเสียงออกมาเหมือนกัน ทำให้เราสามารถเล่นกับเสียงตรงนั้นได้
อา
โดยที่มันสามารถแปลงสัญญาณได้อย่างเช่นกีตาร์ไฟฟ้าที่จะมีเอฟเฟกต์หลาย ๆ เสียง มีหลายเอฟเฟกต์มีเยอะมาก มีเอฟเฟกต์ที่เป็น delay ก็จะเป็นเสียงย้อนกลับไปย้อนกลับมาดีดไปอันนึงแล้วก็
อ๋อแล้วมันก้องๆใช่ไหมอ๋อ
ใช่เป็น delay อะไรอย่างนี้ซึ่งในเชิงของศิลปะแล้วที่ไม่ใช่เรื่องของดนตรีนะครับ เรื่องของการทำงานศิลปะด้วยเสียงเนี่ย
อืม
ก็มีศิลปินหลายท่านที่นำเสียงเนี่ยมาใช้ แต่ว่าไม่ใช่เสียงของดนตรีนะครับ เป็นเสียงอย่างอื่นเลย ซึ่งผมเคยเห็นงาน sound เขาเรียก sound art ตัวศิลปินเองก็ไปเอาเสียงจากธรรมชาตินู่นนี่นั่นไปอัดเทปอัดเสียง
Record มาใช่ไหมอา
record มาเสียงจากต้นไม้เสียงจากธรรมชาติ แล้วก็เอามาใส่เป็นงานเปิดในงานศิลปะของตัวเอง
อืม
เป็นเหมือนจำลองจำใช่
background เสียง background ใช่ไหมแบบ
แต่ว่าเราเอาเอามาเปิดพร้อมกันแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นจำลองยูโทเปียของเขาอะไรอย่างนี้
อาๆ
หรือว่าเคยเจองานศิลปินที่เขาไปอัดเสียงตามสถานที่คนเยอะๆต่างๆ แบบสำเพ็งรถไฟฟ้า
อืม
ห้างต่างๆ แล้วเขาก็เอามาเปิดพร้อมกันเลย โดยที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์อันอื่นลงไปอีกแบบว่าลำโพงเขาสามารถยืดหดได้
เพื่อจะเพิ่มความเข้มของเสียงอ๋อ
เพิ่มแว ใช่เพื่อความเข้มข้นของเสียงแบบสลับกัน โดยลำโพงเขาจะผูกกับสายแล้วก็เป็นเป็นเออเหมือนชักรอกที่เป็นอัตโนมัติ
อ๋อขึ้นๆลงๆอา
อ๋อลำโพงก็จะเคลื่อนที่ตลอดเวลา
โอ้โฮเรื่องดนตรีนี่แบบว่าลึกซึ้งกว้างไกลแบบคนที่ไม่รู้อย่างผมเนี่ยฟังเพลินเลยอะ
ผมก็ยังแบบว่ายังรู้สึกว่าต้องศึกษาอะไรเพิ่มอีกเยอะเลยครับ
อืม
น่าสนุกเหมือนกัน ดังนั้นแบบน้องๆลองไปสังเกต หรือว่าศึกษาเพิ่มรอบตัวได้เลยครับนี้
โอ้ยิ่งคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้วเนี่ยน่าจะแบบลึกซึ้งเรื่องพวกนี้ได้ง่ายๆเนาะ
ใช่ครับผม มาสู่เมนูที่ สาม ของเรานะครับผม
ครับผม
จะบอกได้เลยว่าเมนูนี้ทำให้รู้เลยว่าดนตรีเนี่ยไม่เกี่ยวกับอายุเลยจริง ๆ ครับ
ครับผม
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็สามารถเล่นดนตรีหรือว่าเข้าใจหรือว่ามีความสนุกสนานไปกับดนตรีได้
ใช่ครับมาดูคุณตาวัยแปดสิบสองที่เขาเล่นดนตรีไทยอะครับโดยที่แบบว่าเขาไม่ได้อ่านโน้ตไม่ได้ไม่ได้เขียนโน้ตแต่ว่าสามารถจะสอนดนตรีไทยให้กับรุ่นรุ่นถัดไปได้ไปดูเมนูนี้เลยครับกับรายการลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีดีไปดูเลยครับ
อืม ไปครับ
ที่นี่นะคะคือตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเป็นที่ล่ำลือกันนะคะว่าที่นี่มีคุณปู่ท่านหนึ่งอายุแปดสิบปีค่ะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในย่านนี้นะคะ อาวุธประจำตัวของคุณปู่นั้นนะคะก็คือเจ้านี่ค่ะ และความสามารถพิเศษของคุณปู่นั้นนะคะต้องบอกว่าใหญ่เบอร์นี้เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ฝีมือการรัวระนาดต้องบอกว่าดุดัน หนักแน่น ตีแม่นแบบไม่ต้องอ่านเนื้อ และไม่ใช่แค่ตีระนาดได้เท่านั้นนะคะ ของวงใหญ่คุณปู่ก็สามารถเล่นได้แบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นระนาดทุ้ม คุณปู่ก็ทุ่มเทเล่นได้แบบนี้ค่ะ แม้กระทั่งตะโพนไทย คุณปู่ยังตีเป็นจังหวะจะโคนได้แบบนี้ค่ะ และคุณปู่ท่านนี้คือปรมาจารย์ด้านดนตรีไทย สืบทอดวิชามาจากครูดนตรีไทยย่านฝั่งธน ปัจจุบันเป็นเจ้าของคณะพาทยรัตน์บ้านใหม่ คณะเก่าแก่สืบทอดวิชาดนตรีมาหลายรุ่น และยังคงอนุรักษ์สืบสานการแสดงดนตรีไทย และเป็นครูดนตรีไทยที่น่าจะมีอายุมากที่สุดในย่านนี้ ความจำก็ยังดี เทคนิคการเล่นก็ยังแม่น และยังเล่นดนตรีไทยได้อย่างคล่องแคล่ว อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ปู่วิเชียรเกิดผลวัย แปดสิบ ปี
ปู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
แล้วอะไรล่ะ
อะไรคะเนี่ยโอ้โหเข้ามาในบ้านปู่นี่เครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลยค่ะปู่
ดนตรีไทยแต่ละประเภทจะมีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เช่น บางชิ้นก็ให้เสียงทุ้ม บางชิ้นก็ให้เสียงก้องกังวาน บางชิ้นก็ให้เสียงแหลม เมื่อนำมารวมกันตามตัวโน้ตก็จะกลายเป็นบทเพลงอันไพเราะนั่นเองค่ะ
อย่างปู่เองเนี่ยเริ่มเรียนดนตรีไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตีเครื่องดนตรีไทยนี่
อืม
ขนาดยืนตีเกาทัดเนี่ยกลองใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ตีได้มาตั้งอายุเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
นะหกขวบเจ็ดขวบเพื่อนเนี่ย
หกเจ็ดขวบนี่ถือว่าปหนึ่งเลยนะปู่ อ๋อหกเจ็ดขวบนี่ก็คือเริ่มจับเครื่องดนตรีเริ่มตีแล้วเนาะแล้วทำไมตอนนั้นเราสนใจที่จะเรียนรู้ดนตรีไทยล่ะคะ
ตีตีแล้วตีแล้วอ่า มันเป็นอย่างใจมันรักมันมีความสนใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะค่ะ
ใครเขาตีดีๆเดินไปนั่งแอบดูเขา ไปนั่งดูเขา
อืมค่ะค่ะ
กูดักตบกูตีให้ได้อย่างนี้
อ๋อค่ะ
นะในใจนะ มีความมั่น มั่นหมายมั่นมั่นใจตัวเองกูจะต้องตีให้ได้อย่างนี้
ค่ะค่ะตอนที่เราเริ่มที่จะเรียนรู้ดนตรีไทยใหม่ๆเนี่ยใครเป็นคนสอนคะ
พี่ชายกำนันสำราญเกิดผลที่เป็นศิลปินแห่งชาติ
อืม ค่ะ
เป็นลูกของลุง
ค่ะอ๋อ
พี่ พ่อของพี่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 สำราญ
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอ๋อค่ะค่ะ
ลูกนางการ ก็พี่ชายเนี่ย
ค่ะ
มีฝีไม้ลายมือมีวิชาความรู้ก็ไปเรียนกรุงเทพพ่อฉันเนี่ยเป็นคนเอาไปจะไปไป
อืม ค่ะค่ะ
ไปไปไปให้กับที่บ้านของพระชยโกศลบ้านของครูจังหวังทั่วเรียกว่าพระชยโกศล
อืมอืม ค่ะ อืม
แล้วก็ ไปอยู่ไปเรียนสายฝั่งธน
ค่ะค่ะคือไปได้วิชามาจากที่นั่นเออแล้วก็สืบทอดวิชากันมาจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นอย่างนี้
นะ นี่เรา มามามา
นอกจากจะเป็นนักดนตรีรุ่นใหญ่มากความสามารถนะคะในการเล่นดนตรีไทยหลากหลายชนิดแล้วนะคะคุณปู่นี่ก็ยังเปิดบ้านค่ะให้เป็นโรงเรียนเป็นสถานศึกษาเพื่อที่จะสอนวิชาดนตรีไทยที่ได้ไปเรียนรู้มาจากครูที่ฝั่งธนให้กับคนที่สนใจด้วยค่ะ
ขึ้นมา ข้าม ข้าม มือมือ มือนั้นขึ้นไหมขึ้นมาล่ะเออ เอา ขึ้นมา ลงมาขึ้นมาลงมา อ่าลงนี้ดิ ลงนี้เอ้ยลงนี้ดิเออ เออ ขึ้นไป ข้ามลง
แทน
<laughs> โอ้โหดีมากเลยอ่ะเก่งอ่ะ
เห็นไหมครับว่า ดนตรีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อายุจริงๆเนาะผมก็ไม่ได้ซ้อมทุกวันนะเอาจริงๆแล้วไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นนะ
เฮ้ยแต่คุณโอเคเลยนะดีดีผมฟังเคลิ้ม
เพราะเหมือนเอาจริงๆการเล่นดนตรีได้มันก็เหมือนเหมือนเราปั่นจักรยานได้อะ แม้เราจะไม่ได้ซ้อมนานเนี่ยสุดท้ายเราก็กลับมาเล่นได้อยู่ดี
วันนี้เมนูเราก็เป็นแบบ part ของดนตรีใช้ใช้หูในการแบบว่า
อืม
ซึมซาบเนาะในการเสพงาน
ในการรับรู้
ใช่ครับในการรับรู้จริงๆมันก็คือศิลปะแขนงหนึ่งลองนึกสภาพว่าถ้าเราไปฝึกศิลปะจะฝึกวาดฝึกแม้กระทั่งฝึกถ่ายรูปมันจะมีการแบบเราใช้ฝึก skill ฝึกฝีมือแล้วก็ใช้ตาเนี่ยฝึกให้ดูเหลาเหลาตาให้รู้สึกว่าตาเรามองงานออกว่างานนี้สวยงานนี้ไม่สวยแล้วจะพัฒนาฝีมือยังไงดนตรีก็เหมือนกันเราก็ฝึก
อืม อืม
skill เหมือนกันเราฝึกความชำนาญ แล้วเราก็ใช้หูเนี่ยเป็นการรับรู้เราเกลาหูให้ให้หูเนี่ยฟังว่าอันไหนดีไม่ดี
อันไหนเพราะไม่เพราะ
ใช่แล้วทุกอย่างมันขึ้นอยู่การฝึกหมดเลยครับ
ใช่ครับก็คือถ้าเราจะเก่งถ้าเราจะชำนาญหรือเราจะออกก่อนที่เราจะออกนอกกรอบเราต้องพื้นฐานเราต้องแน่นก่อน
ใช่ ใช่ครับอืม
เราต้องศึกษามาอย่างดีก่อนไม่ว่าน้องๆจะชอบศิลปะหรือวิชาแขนงไหนก็ตามขอให้น้องๆตั้งใจฝึกฝนมันและน้องๆก็จะพัฒนาและเก่งขึ้นได้เองครับผม
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปฝึกดนตรีกันต่อใช่ครับ
ใช่แล้วพบกันใหม่กับรายการ
อาร์ตคาเฟ
Art Cafe
่
สำหรับวันนี้
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเล่นกีตาร์
เอาขึ้นมาขึ้นมา